กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วนะครับ บางส่วนนะครับ วันที่ 11 มกราคม 2568 นะครับ ณ สนามซาอุดรนะครับ หรือว่าวังแห่งความรักนะครับ บั้งที่ 1 นะครับ ซาลาเปานะครับ ขนาดท่อ 2 60 70 นะครับ ได้ 260 คะแนน จาวเกิบนะครับ บั้งที่ 2 สุริยานะครับ ขนาดท่อ 2 260 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 165 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 3 น้องเอิร์ธนะครับ ขนาดท่อ 2 86 73 นะครับ ได้ 310 คะแนน ผ่านครับ บั้งที่ 4 ออดซานะครับ 75 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 162 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 5 ทศกัณฐ์นะครับ 80 90 ได้ 230 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 6 นะครับ เสี่ยบาสนะครับ ขนาดท่อ 3 นะครับ บั้งไฟหมื่น 10 30 ได้ 310 คะแนน จาวเกิบนะครับ บั้งที่ 7 เหลี่ยมอีสานนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 75 80 นะครับ ได้ 77 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 8 นะครับ เจ๊อ้อมนะครับ 70 80 ได้ 260 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 9 นครห้วยไร่นะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 65 70 ได้ 265 คะแนน จาวเกิบนะครับ บั้งที่ 10 วิทย์สไนเปอร์นะครับ ขนาดท่อ 2 72 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 280 คะแนน ผ่านนะครับ มื้อวานกับผ่านนะครับ ลุงหลอดว่าถ้ามีมื้อนี้ให้ไล่เลยนะครับผม ผ่านนะครับ แก้วนะครับ บั้งที่ 11 ช้างเผือกนะครับ 70 80 ได้ 380 คะแนน ผ่านครับ บั้งที่ 12 หำโหดนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 61 67 นะครับ ได้ 290 คะแนน ผ่านครับ บั้งที่ 13 ส.ราชวงศ์นะครับ 90 เพียง 300 ได้ 280 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ เจโพธิ์ดำนะครับ 80 90 ได้ 355 คะแนน ผ่านครับ บั้งที่ 15 นะครับ 1 ล้านเล็กนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 75 85 ได้ 240 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 16 น้องโอ๊ตนะครับ ขนาดท่อ 2 80 90 ได้ 295 คะแนน ผ่าน 5 วินะครับ 5 วิทำงานนะครับ บั้งที่ 17 เจโพธิ์ดำนะครับ เพียง 20 นะครับ ได้ 20 คะแนน ไม่ผ่านนะครับผม มาหางขาดแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ ทศกัณฐ์นะครับ ขนาดท่อ 2 75 85 ได้ 305 คะแนน ผ่านครับ บั้งที่ 19 นะครับ เจ๊อ้อมนะครับ 70 75 ได้ 180 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 20 สนามบอลนะครับ 30 50 ได้ 260 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 21 วิทย์สไนเปอร์นะครับ 74 เบอร์เดียว ได้ 267 คะแนน ไม่ผ่านนะครับผม แพ้แล้วนะครับ บั้งที่ 22 ช้างเผือกนะครับ 309 วิถึง 320 นะครับ น่าจะเป็นท่อ 3 นะครับ 200 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 23 เจนี่คนสวยนะครับ 70 75 ได้ 310 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 24 เจละไมนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 345 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 25 หนุ่มกุดชุ่มนะครับ 92 97 ได้ 330 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 26 เจ๊อ้อมนะครับ 70 75 ได้ 260 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 27 ทศกัณฐ์นะครับ 78 90 ได้ 300 พอดีผ่านครับ บั้งที่ 28 ส.ราชวงศ์นะครับ 90 เพียง 300 ได้ 390 คะแนนผ่านครับ ปัดโธ่ เก่งคักนะครับผม ส.ราชวงศ์บ่ธรรมดานะครับ บั้งที่ 29 นะครับ ข้าวหอมนะครับ 70 75 ขนาดท่อ 2 นะครับ 195 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 30 นะครับ ปูเวศนะครับ 65 75 ได้ 295 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 31 นะครับ ลูกพระธาตุนะครับ 62 65 ได้ 210 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 32 นันทแสงนะครับ 80 90 ขนาดท่อ 2 ได้ 295 คะแนนผ่านครับ 5 วิทำงานแจ๋วนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 33 นะครับ ช้างเผือกบวกต้นกล้านะครับ 70 75 ได้ 325 คะแนนผ่านครับ แจ๋วนะครับ บั้งที่ 34 เสี่ยบาสเมีย 8 นะครับ น่าจะเป็นท่อ 3 นะครับ 10 30 ได้ 388 คะแนนผ่านครับ หวานเจี๊ยบ ดีใจนำผู้โชคผู้หมานผู้ประมาณ สู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ